สองวัยรุ่น ขี่มอไซค์กลับจากทำงานพาร์ทไทม์ ถูกสองเด็กช่างไล่เช็ค ก่อนถูกฟันและแทง แล้วอุ้มคนโดนแทงส่งโรงพยาบาล เมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองสมุทรปราการได้รับแจ้ง มีเหตุวัยรุ่นถูกแทงและฟันได้รับบาดเจ็บ บริเวณท้ายซอยพร้อมนิมิตร หก ตำบลบางเมือง อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หลังรับแจ้งจึงประสานเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวน เจ้าหน้าที่สายตรวจ และเจ้าหน้าที่สมาคมกู้ภัยสมุทรปราการ เดินทางตรวจสอบที่เกิดเหตุค่ะ ในที่เกิดเหตุพบนายเอ นามสมมุติ อายุ สิบเจ็ด ปี มีบาดแผลถูกมีดฟันที่แขนซ้าย เจ้าหน้าที่กู้ภัยให้การช่วยเหลือปฐมพยาบาลในเบื้องต้น ก่อนที่จะนำส่งโรงพยาบาล จากการสอบถามทราบว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งรายคือนายบี นามสมมุติ อายุ สิบหก ปี ถูกคนก่อเหตุซึ่งเป็นวัยรุ่นจำนวนสองคน สวมเสื้อช็อปของสถาบันแห่งหนึ่ง ขึ้นรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda ซี พี เอ็กซ์ สีขาวไม่ทราบทะเบียน ขี่ออกไปจากที่เกิดเหตุ ภายหลังทราบว่านายบีได้ถูกนำส่งโรงพยาบาลสมุทรปราการ ก่อนที่ผู้ก่อเหตุทั้งสองคนจะขี่รถออกจากโรงพยาบาลไป ภาพจากกล้องวงจรปิด บริเวณที่เกิดเหตุสามารถจับภาพคนก่อเหตุเป็นวัยรุ่นจำนวนสองคน กำลังหาเรื่องคนเจ็บเดินไปมา กล้องอีกมุมจับภาพคนก่อเหตุกำลังพาหนึ่งในคนเจ็บขึ้นรถจักรยานยนต์ก่อนจะขี่ออกไปจากจุดที่เกิดเหตุค่ะ นายซีนามสมมุติอายุ สิบห้า ปี เพื่อนของคนเจ็บได้เล่าว่าตนเห็นรุ่นพี่โดนแทงแล้วก็พันแผลอยู่ แต่อีกคนเขาก็อุ้มไปด้วยมากันสองคน ในเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบที่เกิดเหตุ ก่อนที่จะเชิญตัวคนเจ็บที่โดนฟันที่แขนไปให้ปากคำเพิ่มเติมที่โรงพัก พร้อมตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณที่เกิดเหตุและตามเส้นทางที่คาดว่าคนก่อเหตุน่าจะขี่รถจักรยานยนต์ผ่าน เพื่อติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาสอบสวนและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
กลับมาจากทำงานใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วเหตุการณ์หลังจากนั้นเป็นไง
ก็คือผมกำลังขับมาใช่ไหมพี่ แล้วทีเนี้ย ก็ใกล้ถึงบ้านแล้วพี่ แล้วทีเนี้ย คือแบบผมรู้แล้วว่ามีคนตามมาพี่ แต่ผมก็คิดว่าแบบก็คือรถทั่วไปที่ต่อแถวต่อท้ายอะไรอย่างเงี้ยพี่ แล้วทีเนี้ยผมก็เลยไม่ได้บอกเพื่อนผมพี่ แล้วทีนี้มันก็เลยขับตีคู่ขึ้นมาไงพี่ มันใส่ช็อปกรุงเทพช่างอะพี่ อืม แล้วทีนี้บอกว่าเรียนไหน ผมก็เลยบอกว่าผมทำงานแล้วพี่ อืม เพื่อนผมก็เลยบอกว่าทำงานแล้ว แล้วทีเนี้ย มันก็เลยดึงเสื้อผมนะพี่ พอดึงเสื้อเสร็จปุ๊บ ก็คือ